สวัสดีครับ นี่คือรายการข่าวสั้น ช่องวอราเติ้ลประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ รวม ห้า ข่าวเด่น รอบสัปดาห์ ไว ได้ใจความ พร้อมอัปเดต สถานการณ์ใหม่ๆ ไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นข่าวแรก จังหวัดทั่วไทย ฝนตก ตลอดวัน กรมอุตุเตือน ระวังน้ำท่วมฉับพลัน กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่า ประเทศไทยตอนบน วันนี้มีฝนคะนองกระจาย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคเหนือ ที่อาจเกิดฝนหนักและน้ำป่าไหลหลาก ขอให้ประชาชนระวังถนนลื่นและติดตามประกาศพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมครับ ข่าวที่สอง ททท.เปิดตัวโครงการ Be My Guest โปรโมท ซอฟต์พาวเวอร์ ดึงนักท่องเที่ยวทั่วโลก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที เอ ที เปิดแคมเปญ Be My Guest ตั้งแต่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม เชิญบล็อกเกอร์ และอินฟลูเอนเซอร์ จากทั่วโลก มาสัมผัสเสน่ห์ไทย ผ่านเส้นทางวัฒนธรรม เช่น สัมผัสอาหาร ศิลปะ และประสบการณ์ศิลป์ที่สุโขทัย จันทบุรี และสมุทรสงคราม ข่าวที่สาม ระบบเที่ยวไทยคนละครึ่ง เจอแฮชแท็กเดือด หลังเว็บล่ม ตอนเปิดลงทะเบียน โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง เปิดให้ลงทะเบียน ยี่สิบสี่ มิถุนายน แต่ว่าระบบล่ม ผู้คนเข้าไม่ทัน ล่าสุดรัฐบาลเลื่อนเปิดลงทะเบียนใหม่เป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พร้อมย้ำอีก ห้าแสน สิทธิ์ ที่ยังมีให้ประชาชนลงผ่านแอปเป๋าตังได้ ข่าวที่สี่ ไทยเตรียมทบทวนกฎหมายกัญชาปรับเข้ม จำกัดใช้เฉพาะทางการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เตรียมคลอดกฎหมายเข้มงวดกัญชา ให้แจกใช้เฉพาะผู้ป่วยทางการแพทย์เท่านั้น ดอกกัญชาจะถูกควบคุมเป็นยาเสพติด ห้ามขายเสรีอีกต่อไป เพื่อป้องกันการใช้ในทางสันทนาการ ข่าวสุดท้าย เตรียมพบงาน ที เอช อี ซี เอ สองพันยี่สิบห้า กรุงเทพ เดือนสิงหาคม เน้นยกระดับอิเล็กทรอนิกส์ กระทรวงอุตสาหกรรมและ บี โอ ไอ เตรียมจัดมหกรรม ที เอช อี ซี เอ สองพันยี่สิบห้า Thailand Electronic แคคูอิก เอเชีย ระหว่าง ยี่สิบถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม จัดแสดงเทคโนโลยี พี ซี บี และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งงาน อี เอส จี และนวัตกรรมจากผู้ประกอบการกว่า ห้าร้อย รายจาก ห้าสิบ ประเทศ ทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสั้นช่องวอราเติ้ล หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Woratle Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ